ตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหนึ่งสี่แปดในตอนนี้มีชื่อตอนว่าโลเนีย โดยที่เนื้อหาในตอนนี้ก็จะได้เห็นกุนโกะเธอนั้นใช้ความสามารถลูกศรนั้นสร้างเป็นทางเดินแล้วก็ให้โลเนียที่เป็นเด็กเผ่าคนยักษ์เดินไปที่ปลายลูกศรของมันซึ่งโลเนียเนี่ยเธอนั้นก็บอกนะว่าขาของเธอนั้นสั่นไปหมดส่วนเหล่าเพื่อนๆของเธอเนี่ยก็บอกนะว่าโลเนียมันอันตรายกลับมาซะโลเนีย แต่ว่าโลเนียก็บอกนะว่าอะไรกันนี่มันแปลกชะมัดแต่ว่าพวกเธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรสักหน่อยแต่ว่าหลังจากที่โลเนียนั้นพูดจบโลเนียนั้นก็ไปยืนอยู่ที่ปลายลูกศร เพื่อนๆก็เลยเตือนนะว่าโลเนียถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นเธออาจจะตกไปที่ Underworld ก็ได้นะ ซึ่งในตอนนั้นโกนโกะนั้นก็ได้ติดต่อไปหาซอมเมิร์สแล้วก็บอกนะว่าเด็กคนแรกกำลังจะตกลงไปแล้วซอมเมิร์สก็เลยบอกนะว่าเยี่ยมมากทำให้ทุกคนที่เอลบาฟได้ยินเสียงของเด็กคนนั้นด้วยล่ะ เอาล่ะถ้างั้นภายในสามสิบวินาทีถ้าเกิดยังตัดสินใจไม่ได้แล้วก็พวกเราเนี่ยจะปล่อยเด็กคนแรกลงไปทันทีว่าไงล่ะจารุนจงสั่งคุณครูซะว่าให้เผาโรงเรียนและก็ห้องสมุดเดี๋ยวนี้ ซึ่งเหล่าคนยักษ์พวกเขาเนี่ยก็ต่างถกเถียงกันนะว่าเจ้านั้นบ้าไปแล้วหรือไง ห้องสมุดแห่งนี้เนี่ยเก็บหนังสือที่ส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นซึ่งมันใช้เวลาเป็นพันปีเลยนะแต่ว่าชีวิตเหล่าเด็กๆนั้นก็ต้องมาก่อนสิ แต่ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่ใช่เจ้าพวกนั้นต้องการอะไรแต่เป็นพวกเราจะตัดสินใจยังไงต่างหาก และแกจะปล่อยให้โลกของพวกเรานั้นตายหรือไง ไม่ใครอยู่แถวนั้นบ้างได้โปรดหยุดเกมบ้าๆไร้สาระสักที แต่พากลับมาที่โรบินในตอนนั้นโรบินได้บอกนะว่าชอปเปอร์นายเราอยู่ที่นี่นะมันเสี่ยงเกินไปที่พวกเราเนี่ยจะไปเผชิญหน้ากับเจ้านั่นแต่ว่าในตอนนี้ฉันน่ะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ต่อไปแล้ว ส่วนทางด้านนามิเธอนั้นก็บอกนะว่าแกจะฆ่าเด็กหรือไงแกบ้าไปแล้วหรือเปล่าแม้แต่อาชญากรที่เลวร้ายที่สุดในโลกเนี่ยก็ยังไม่จับเด็กเป็นตัวประกันเลยนะ แต่ว่าซอมเมิร์นก็ได้หัวเราะแล้วก็ตอบกลับมาได้หยุดดราม่าซะมันไม่ได้ส่งผลกระทบจากฉันเลยสักนิด ส่วนทางด้านลิบลี่เธอนั้นก็พูดว่าแฟรงกี้ฉันจะไปเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยแฟรงกี้ก็เลยตอบกลับไปว่าแน่นอนสิเราจะทำในสิ่งที่พวกเรานั้นทำได้ทั้งหมด ส่วนทางด้านดอลลี่และก็โบกี้พวกเขานั้นก็ได้บอกนะว่าไปลุยกันเถอะพวกเราแยกกันเป็นสองกลุ่มโดยที่กลุ่มแรกจะไปต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดส่วนในกลุ่มหนึ่งนั้นไปช่วยเหล่าเด็กๆซะ เลยมุ่งหน้าไปที่ถนนหมายเลขแปดทันที และหลังจากนั้นซอมเมอร์เนี่ยก็ได้ประกาศต่อนะว่านอกเหนือจากการเผาโรงเรียนและห้องสมุดพวกแกห้ามนำหนังสือออกมาเด็ดขาดเพราะว่าสิ่งที่พวกเรานั้นอยากทำลายเนี่ยคือวัฒนธรรมและก็ประวัติศาสตร์ของพวกแก แต่ว่าในตอนนั้นโรบินเธอนั้นก็ได้ใช้ท่าฝ่ามือโจมตีใส่คางซอมเมอร์จนซอมเมอร์นั้นก็ได้ลงมานอนกับพื้นแต่ว่าจินเบย์ก็บอกให้ระวังเอาไว้เรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเจ้านั่นมากนัก และโรบินเนี่ยก็ได้หักคอซอมเมอร์อีกครั้งซึ่งพวกนามิก็บอกนะดีบ้างโรบินจัดการเจ้านั่นซะ แต่ว่าโรบินก็รู้ดีนะว่าซอมเมอร์นั้นเป็นอมตะเพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่สามารถชนะได้อยู่แล้ว ทางด้านซอมเมอร์ที่ลุกขึ้นมาหักคอเข้าที่เนี่ยเขานั้นก็ประกาศต่อนะว่าเหลือยี่สิบวิก่อนที่ตัวประกันนั้นจะตกลงไป แต่ว่าในตอนนั้นโรบินก็ได้วิ่งเข้าไปกอดซอมเมอร์แล้วก็ใช้แขนรัดตัวซอมเมอร์จนพวกเขาทั้งคู่นั้นตกลงไปจากกิ่งไม้ ซัมเมอร์ก็เลยบอกนะว่าทำอะไรของแกนะอย่าบอกนะว่าแกกำลังตกหลุมรักฉันเนี่ยนะ นี่แกกระโดดจริงดิแกกำลังจะฆ่าตัวตายแล้วกำลังจะทำอะไรกัน บอกก่อนเลยนะว่าความรู้สึกของแกเนี่ยไม่ได้ส่งถึงฉันเลยสักนิด ฉันไม่ได้อยากให้แกนั้นตายไปจนตายหรอกนะ แต่ว่าโรบินเธอนั้นก็ตอบกลับไปนะฉันรู้ดีว่าร่างกายของแกนั้นเป็นอมตะแต่ว่าความสามารถหนามที่มองไม่เห็นของแกเนี่ยถ้าเกิดมันหายไปแล้วก็สามารถช่วยเด็กๆได้ ซัมเมอร์ก็เลยบอกนะคิดว่าฉันน่ะถ้าเกิดว่าตกลงไปแบบนี้ความสามารถของฉันนั้นจะหายไปเนี่ยนะ ความคิดนี้มันก็ไม่เลวหรอกนะ และหลังจากนั้นซัมเมอร์ตัวของเขานั้นก็มีหนามมากมายที่ออกมาจนมาทำให้โรบินนั้นถูกหนามทิ่มไปทั้งตัวแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยร่างกายโรบินนั้นก็ได้สลายกลายเป็นกลีบดอกไม้ซึ่งเราจะได้เห็นนะว่าโรบินตัวจริงเนี่ยกำลังช่วยเหลือพวกจินเบย์แต่ว่าในตอนนั้นมีดที่โรบินนั้นใช้เนี่ยมันไม่สามารถตัดพลังลูกศรของกุนโกะได้ พวกเขาเนี่ยก็เลยคิดกันว่าวิธีในการเอาออกเนี่ยอาจจะต้องเอาชนะผู้หญิงที่ใช้ความสามารถนี้ก็เป็นได้ และซัมเมอร์เขานั้นก็ยังประกาศนะว่าเหลือสิบวิ ฉันต้องการคำตอบนะจารุน ซึ่งเราจะได้เห็นว่าซัมเมอร์เนี่ยเขานั้นไม่ได้ตกลงไปเพราะว่าเขานั้นใช้พลังแส้หนามเนี่ยยึดตัวเขากิ่งไม้เอาไว้ ซึ่งซัมเมอร์เนี่ยบอกให้เด็กคนนั้นพูดอะไรหน่อยสิ โลเนียนั้นก็เลยบอกนะท่านจารุนหนูรักโรงเรียนที่มีเพื่อนอยู่ที่นั่นมากและหนูก็รักห้องสมุดด้วยเหมือนกันเพราะว่าหนังสือที่อยู่ที่นั่นเนี่ยสอนพวกเรามากมายเกี่ยวกับโลกใบนี้ คุณครูเคยสอนว่าพวกเราเนี่ยไม่ควรจะไปรบกวนใครและก็ไม่ควรทำสิ่งที่คนอื่นไม่ชอบ ถ้าเกิดโรงเรียนและก็ห้องสมุดมันจะต้องหายไปเพื่อให้หนูนั้นมีชีวิตอยู่แล้วก็ หนูคิดว่านั่นน่ะมันคงจะเป็นเรื่องที่มันกวนใจทุกคนเพราะฉะนั้นมันน่าจะดีกว่าถ้าเกิดว่าหนูตกลงไป ท่านจารุนไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ และหลังจากนั้นโลเนียเนี่ยก็พูดทางน้ำตานะว่าหนูนั้นโชคดีมาตลอดทุกอย่างจะต้องโอเคแน่ แต่ว่าซัมเมอร์นั้นก็ได้นับถอยหลังจนมาถึงเลขสองและก็เลขหนึ่งจารุนนั้นก็เลยออกคำสั่งทางน้ำตานะว่ากูแองเผาโรงเรียนซะแล้วก็เผาห้องสมุดด้วย ซึ่งในตอนนั้นซัมเมอร์เขานั้นได้ใช้หนามนำมัดตัวโรบินเอาไว้แล้วก็บอกนะว่าล่าสาราชมานิโคโรบิน ซึ่งในขณะที่ซัมเมอร์กำลังจะใช้กระบองหนามฟาดโรบินเนี่ยจู่ๆนั้นก็มีบางอย่างพุ่งมาด้วยความเร็วและจู่ๆแขนซ้ายซัมเมอร์ก็ขาดและมันก็ไม่สามารถเฟื่องฟูกลับมาได้ และคนที่ตัดแขนซัมเมอร์เนี่ยนั่นคือกาบานและเขานั้นก็ได้บอกนะว่านี่มันก็นานแล้วนะ โดยที่ซัมเมอร์นั้นมีสีหน้าที่ตกใจมากและเขาเนี่ยก็พูดนะว่าสโคเปอร์กาบันและหลังจากนั้นซัมเมอร์ก็ถูกกาบันนั้นใช้ขวานฟันที่ลำตัว ซึ่งเราจะได้เห็นนะว่ากาบันเนี่ยเขานั้นมีสีหน้าที่จริงจังแล้วเอาจริงและเราจะได้เห็นนะว่าการโจมตีนั้นเนี่ยมันมีสะเก็ดสายฟ้าสีดำอยู่ด้วย และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชงด โอเคเลยนั่นก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของตัวเต็มในคลิปนี้นะฮะส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ